หากต้องการออกรถยนต์โดยไม่ใช้เงินสักบาท ขับฟรีถึง 3 เดือน ช่วยผ่อนสูงสุดถึง 20 เดือน ออกรถง่ายกว่ามือหนึ่งแน่นอนต้องที่ Carcombined เท่านั้น เราจะเปลี่ยนแปลงวงการรถยนต์มือสองให้ดียิ่งขึ้น หลายคนอาจจะไม่กล้าที่จะซื้อรถยนต์มือสอง เนื่องจากมีปัญหาเรื่องราคาสูง มีปัญหาเรื่องออกรถยาก หรือมีปัญหาเรื่องคุณภาพ ที่จะโดนย้อมแมวขายหรือเปล่า ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปถ้าออกรถกับเรา Carcombined เพราะ Carcombined มีแต่รถยนต์ที่สวยและคุณภาพเยี่ยม ไม่มีการย้อมแมวขายแน่นอนกล้าการันตี และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดรถสวยคุณภาพดีๆ โปรโมชั่นเยี่ยมๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราทางช่อง YouTube และ Facebook ตามด้านล่างนี้เลย อย่าลืมนะครับ รถสวยถูกตาราคาถูกใจต้องที่ Carcombined เท่านั้น